สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะ วันนี้ตาลจะมาอ่านความรักในวันนี้นะ เรื่องราวความรักในวันนี้เป็นของใครนะคะ และตอนท้ายตาลจะเปิดลัคนาราศีหรือมีวันอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขาคนนั้นนะ อาจจะเป็นดูได้ทุกสถานะความสัมพันธ์นะ คนรัก คนมีคู่มีแฟน แอบรักแอบชอบ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้ด้วยนะคะ ตาลขออนุญาตดูไพ่พลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้ห่างหายไปนะคะ เพราะว่าตาลค่อนข้างยุ่งนะคะ ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิป อัพคลิปลงเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ตาลทำช่องต่อไปเรื่อยๆนะคะ รักกันไปนานๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ การอ่านไพ่อ่านการ์ดอ่านคำทนายนะคะ พลังงานอาจจะมีตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ แต่ตาลขอให้คุณรับไปแต่พลังงานที่ดี energy ที่ดีในวันนี้ละกันนะ ไม่เครียดไม่อินไม่นอยจนเกินไปนะคะ รับฟังเพื่อเป็น guideline เท่านั้นนะ ในการแบบว่าเป็น guideline แบบแนวทางเป็นแนวทางถ้าใครแบบไม่เข้าใจก็คือเป็นแนวทางเท่านั้น ในการเพื่อดูนะคะ เพื่อดูลักษณะความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กับคู่ชีวิตของคุณกับคนรักคุณกับแฟนคุณนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่อง TarnLittleTarot นะคะ สามารถกดเข้าไปหน้าที่โปรไฟล์แล้วก็เพิ่มเติมนะคะคำว่าเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีลิงก์นะคะ สามารถกดเข้าไป support ช่องกันได้นะคะ สามารถเริ่มต้นได้ที่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครอยากส่ง Super Thanks ให้ตาลนะคะ ก็สามารถกดด้านล่างคลิปได้เลยนะ หรือถ้าใครแบบไม่กด skip ข้ามโฆษณาก็เหมือนเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาลได้ทำคลิปอัพคลิปลงมาให้คุณได้รับชมรับฟังนะคะ <laughs> ขออภัยนะคะ คือ <coughs> ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยมาทำคลิปช่วงเช้ามืด มาทำคลิปให้แบบคุณผู้ชมนะคะ ผู้ชมผู้ฟังในช่องของตาลเนาะที่แบบติดตามกันนะคะ รับชมรับฟังกันมาอัพคลิปเช้ามืดหน่อย เดี๋ยวจะต้องไปทำธุระต่อนะคะ เรามาดูเลย ไม่อารัมภบทเยอะ ลักษณะความสัมพันธ์แล้วก็ความรักในวันนี้เป็นเรื่องราวของใครเอ่ยนะคะ ระหว่างอ่านไพ่อ่านการ์ด ถ้ามีวันอะไรลัคนาราศีอะไรที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวจะบอกนะคะ ใบแรกเปิดมาเป็นอะไรเนี่ย Six of Wands พลังงานของหมายเลข 6 นะคะ Six of Wands คนที่เกิดวันที่ 6 เดือน 6 หรือเดือนมิถุนายนนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ มิถุนตุลกุมความรักครั้งนี้เป็นเหมือน เปรียบเหมือนชัยชนะรางวัลสำหรับคุณนะ อาจจะดูแบบแรงนะ แต่ว่าตารู้สึกว่าไพ่ใบนี้นะ คุณที่ผ่านมาค่อนข้างทุ่มเท พยายาม อดทน ฝ่าฟันเนาะ กว่าจะได้รับชัยชนะ กว่าจะได้สุขสมหวังกับคนรักของคุณ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คุณต้องผ่านอุปสรรคมันเป็นธาตุไฟธาตุไม้นะคะ พลังงานของไม้ ค่อนข้างจะผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะเนาะ กว่าจะได้มาถึงจุดนี้ เป็นเหมือนเส้นชัยในชีวิตคุณในทางความรักนะ เส้นชัยทางความรักในชีวิตของคุณนะ หรือถ้าคุณยังไม่ได้มีแฟนแต่โสด แต่ว่ามีเป้าหมายชัดเจนเนาะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เราจะต้องผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ ที่เราจะต้องเอาชนะใจเธอ เอาชนะใจเขาคนนั้นให้ได้นะ ไพ่อาจจะสลับพลังงานกันได้นะ ขึ้นอยู่ที่พลังงานของคุณและดูตามพื้นฐานคู่รักความสัมพันธ์ของคุณนะ บางครั้งถ้าเกิดว่าตาลพูดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็คุณก็ไปสลับพลังงานเอานะคะ ตาลจะไม่ได้เจาะจงนะ ว่าจะเป็นผู้ชายเสมอเป็นผู้หญิงเสมอ พลังงานของ LGBTQ+ ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะจ๊ะ ความรักในความรักคุณก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันก้าวหน้ามากขึ้นนะ จากที่เป็นคุณคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณก็จะขยับความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะคะ หากก่อนหน้านี้มีปัญหากันก็จะได้รับการเคลียร์ประเด็นเนาะการแก้ไขแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี รวมทั้งคนรักคู่รักด้วยนะคะ ถ้ามีประเด็นคุณปัญหาเหล่านั้นมันก็จะจบลงคุณจะเคลียร์กันได้นะจ๊ะ โอ้ย The Sun The Sun พลังงานของเปรียบเสมือนว่าเธอหรือเขาคนนั้นนะเป็นเหมือนพระอาทิตย์แสงอบอุ่นในดวงใจในหัวใจ ตื่นขึ้นมาทุกเช้าก็คิดถึงเธอ ตื่นขึ้นมาทุกเช้าก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจที่ได้มีเธอหรือเขาอยู่ข้างๆคุณนะคะ พลังงานของ The Sun คุณนะแบบว่า มองเธอหรือมองเขาดีมากๆเลยนะ เป็นเหมือน The Sun ในชีวิตของคุณเข้ามาเติมเต็มพลังงานดีๆ energy ดีๆ ให้กับคุณในทุกๆวัน ให้คุณได้มีแรงใจนะคะ หรือถ้าใครช่วงนี้นะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี ความสัมพันธ์แบบว่ามีปัญหา ทะเลาะ ขัดแย้ง ไม่เข้าใจประเด็นอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีไพ่บอกว่ามันจะไม่ได้ยืดเยื้อนะ มันจะไม่ได้ยืดเยื้อแบบนี้ต่อไปหรอก มันจะมีทิศทางความรักที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็คุณจะได้รับสิ่งที่มันปิดบัง ที่มันปกปิดไว้ สิ่งนั้นมันจะเปิดเผยออกมาให้คุณได้รับรู้เองนะ บางทีคุณไม่ต้องไป พูด ไม่ต้องไป ไปทำอะไรเลยก็ได้นะ ความลับอะไรที่มันเป็นความลับที่เขาปิดบังคุณไว้นะ อย่างเช่นเขาอาจจะยังไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณ หรือว่า เขาปกปิดเรื่องอะไรบางอย่างกับคุณไว้ สิ่งเหล่านั้นมันจะเปิดเผยออกมาให้คุณได้รับรู้เองเลยนะคะ แล้วก็จะมีการตัดสินใจที่มีความชัดเจนมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะตาลเห็นทิศทางความรักมันเป็นไปในทิศทางแบบเดียวกันนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางแบบเดียวกันนะ มันจะแบบมีความลงตัวมากขึ้น เห็นถึงความลงตัวมากขึ้นนะ พลังงานของสี่ถ้วย พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ อันนี้ The Sun นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ The Sun แล้วก็มาต่อด้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หมายเลข 4 นะคะ วันที่ 4 เดือน 4 หรือเดือนเมษายนนะคะ <coughs> อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากๆนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มีทั่วประเทศเลยนะ ไม่เจาะจงว่าจะเป็นช่วงภาคกลางส่วนเยอะนะ แต่ว่ามันเหมือนกระจายไปทั่วเลยนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน คนโสดคุณเป็นคนที่มีสเปคสูงหรือว่าคุณอะมีแอบมีใครอยู่ในใจอยู่แล้วนะ คุณถ้าเป็นพลังงานของคนโสดนะ ตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้มองใคร ยังไม่มีใครที่แบบถูกตาต้องใจอะไรมากมายในชีวิตคุณนะคะ แต่ว่าก็ดูกันอยู่ก็ศึกษากันอยู่นะจ๊ะ ก็แบบไม่ได้ปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามานะ ก็เปิดรับอยู่นะจ๊ะ เปิดรับอยู่และพลังงานที่บ่งบอกถึงว่าคุณนะ มีคนเข้าหาคุณเยอะมากนะ มีคนเข้าหาคุณเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า อายุน้อยอายุมากนะ มีคนเข้าหาคุณเยอะมาก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์ดึงดูดต่อทางเพศนะคะ เป็นคนที่ธาตุน้ำพูดถึงธาตุน้ำเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้ให้ได้ด้วยนะ ถ้าในกรณีที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่นะ แสดงถึงอารมณ์ที่ช่วงนี้นิ่งกันไปหรือเปล่า ไม่ได้มีการพูดคุยกันไปหรือเปล่าอะนิ่งเงียบหายกันไปเนาะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางครั้งก็ทำอะไรไม่ถูกใจเราเลย เธอทำอะไรไม่ค่อยถูกใจเราเลย เราหงุดหงิดนะ อะไรเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ความสัมพันธ์ก็เลยแบบโอ๊ย ขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืดขออภัยนะ พลังงานมันให้แบบนั้นเนาะสี่ถ้วยก็คือแบบ ขอหยุดนิ่งๆ อยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขออยู่แป๊บหนึ่งขออยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งพลังงานมันจะมาเป็นแบบนี้นะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ <coughs> พลังงานของหมายเลข 4 อาจจะมีหมายเลข 44 ได้ด้วยนะ หมายเลข 4 นะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ดินพฤษภกันมังกรนะคะ พลังงานของหมายเลข4รู้สึกว่า อึดอัดนะ พลังงานไพ่ใบนี้ให้ความรู้สึกว่าทำไมอึดอัดจังเลยอะทำอะไรก็ไม่ได้ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีความสัมพันธ์ที่แบบไม่อยากจะปล่อยไป อยากจะเก็บเธอไว้เป็นของฉันแค่คนเดียวพลังงานของความหวงแหนหรือการอยากปกป้อง อยากคุ้มครอง อยากรักษา และเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่เปิดเผยเปิดใจได้ด้วยนะ แอบปิดกั้นความรู้สึกไว้อยู่ในในอึดอัดจะตายอยู่แล้วจ้า แบบข่วนโต๊ะจนเป็นรอยหมดแล้ว อึดอัดอยากบอกแต่แบบมันอะไรคะ เหมือนจะติดอีโก้หรือเปล่า ติดอีโก้อัตตาตัวตนหรือเปล่าที่แบบของตัวคุณเองหรือว่าสลับพลังงานก็ได้นะ พลังงานนี้อาจจะเป็นของเขาก็ได้นะ ในกรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังอาจจะมีคนคุยหลายคนมีประเด็นหลายคนเนาะ ก็ยังกักกักยังแบบไม่อยากจะเลือกใครเลือกใครดีนะแบบ มันแบบซ้ายดีขวาดีอย่างนี้มันเลือกไม่ได้นะ ยังปล่อยคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้สำหรับความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะ ที่ตัวเขาหรือเธอคนนั้นยังไม่สามารถเลือกได้เนาะว่าความรักมันจะเป็นในมุมมองแบบไหนเนาะมันจะเปิดเผยแบบว่าคบกันเป็นตัวจริงไหมจะได้เป็นตัวจริงของกันและกันไหมเนาะแต่ถ้าสำหรับความสัมพันธ์ที่เป็นคู่เป็นแฟนเป็นคนรักนะ ยังมีความหวงแหนกันนะ ยังมีความแบบหึงหวงอยู่ในความสัมพันธ์นะ อยากจะแบบว่าจับจองแบบเธอ ช่วงนี้งดไปเที่ยวกลางคืน งดไปทานข้าวกับเพื่อนผู้ชายแบบมีความสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าคุณยังไม่สามารถปล่อยเธอหรือเขาคนนี้ไปได้เนาะยังคงแบบเป็นห่วงเป็นห่วงแบบว่า อยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ นี่พลังงานของ ห้าไม้พลังงานของหมายเลข5นะคะ หมายเลข5 5ไม้ธาตุไฟนะคะ มีประเด็นกันจริงๆ อาจจะเป็นประเด็นของคนรอบข้างก็ได้นะ คนรอบข้างเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ อาจเป็นพลังงานไพ่ใบนี้ตาลเห็นว่าทั้ง อายุมากอายุน้อยนะคะ ทั้งอายุมากอายุน้อย เข้ามามีประเด็นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าบุคคลรอบข้างเข้ามาเป็นตัวกีดกั้นขัดขวางความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ขออภัยนะคะ ไอกันทั้งบ้าน ไอเพราะฝุ่น พลังงานของธาตุนี้นะ ความรักไม่ค่อยราบรื่นเห็นถึงว่า แม้ว่าไพ่ใบแรกเปิดมานะ Six of Wands The Sun ออกมานะ มันค่อนข้างจะเป็นทิศทางที่ลงตัวมากขึ้น แต่ปัญหาอุปสรรคในระหว่างทาง มันค่อนข้างจะคุกคัก ไม่ได้เป็นไปได้ตามใจนะคะมีปัญหาจากคนรอบข้างเข้ามามีบทบาทกับความรักเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่อไปนะ ต่อไปนี้เนาะคุณก็จะต้อง ตัวคุณนะอาจจะมีความแคร์ก็ได้นะคะ แคร์ ภาพลักษณ์แคร์หน้าตาทางสังคมก็ได้นะในการจะขยับเขยื้อนหรือแสดงความรักความสัมพันธ์กับคู่กับคนคนนั้น หรือเขาก็ได้นะคะที่จะแสดงความรักกับคุณเนาะมันจะมีความขัดแย้งมันจะมีประเด็นอะไรที่เขาไม่สามารถทำอะไรมากได้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือตัวคุณและเขาหรือเธอคนนั้นนะอาจจะมีประเด็นกันมาก่อนนะเป็นความ <coughs> ไม่เข้าใจ <coughs> เป็นปัญหาความสัมพันธ์ที่มัน ต่างคนต่าง เหมือนเป็นคนดื้อเด็กดื้อเป็นเด็กดื้อของกันและกันนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ตาลเห็นว่าต่างคนต่างมีทิศทาง มีมุมมองมีมุมมองพูดง่ายๆมีมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะคนรักคู่รักคู่แฟนเนาะแต่ละคนก็ต้องมีมุมมองนะคะ เป็นของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มุมมองนั้น มันสามารถดำเนินไปกับคนรักคู่รักเราได้นั่นคือการเปิดใจพูดคุยกันค่ะเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาเนาะเปิดใจพูดคุยด้วยความอารมณ์อร่วยและปณีประนอมเนาะในความรักความสัมพันธ์คุณก็จะผ่านจุดนั้นไปได้นะ ตาลว่าจะไม่อ่านนาน Three of Swords <coughs> สามดาบเจ็บปวดเหลือเกินโอ้ยทรมานเจ็บหัวใจเจียนจะตายแล้วนะพลังงานของคุณนะเจ็บปวดมากๆกับความรักความสัมพันธ์ที่ใครคนนั้นคนหนึ่งนะใครคนนั้นหรือใครคนหนึ่งเดินจากคุณไปนะในความรักความสัมพันธ์เห็นไหมมีการเดินหันหลังให้กันในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดที่เขาทอดทิ้งที่เขาแบบเย็นชาที่เขาไม่สนใจเป็นคุณคนเดียวหรือเปล่าที่แบบ ตอนนี้รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้ารู้สึกผิดหวัง กับเขาหรือเธอคนนั้นมากๆนะคะพลังงานของคุณตอนนี้ให้ความรู้สึกแบบนี้นะผิดหวังเจ็บช้ำเสียใจ สมองกับหัวใจไปคนละทางนะอะใจอยากจะรักอยากจะผูกพันกับเขานะแต่ สมองก็สั่งว่าเธอต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคุณต้องโฟกัสที่ตัวเองนะเยียวยารักษาตัวใจนะทำให้ตัวเองมีคุณค่านะมันตีกันไปหมดเลยจ้าแล้ว ให้พลังงานของ คนที่อยู่ในประเด็นเนาะมีความขัดแย้ง อาจจะมีพลังงานของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็เลยแบบ ทำให้คุณรู้สึกเศร้าทำให้คุณรู้สึกเสียใจยังตัดสินใจไม่ได้นะ ว่าความรักครั้งนี้ คุณจะไปซ้ายดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จ้าในความรักความสัมพันธ์ กับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะไพ่พลังงานไม่ใช่คนใหม่ๆนะ เป็นคนที่คุณรู้จักคุณเคยคุยมีประเด็นอยู่ในความสัมพันธ์นะจ๊ะ มาดูต่อสีเดี๋ยวขอเปิดไปเลยแล้วกันนะ Two of Swords ไพ่พลังงานของใบนี้นะ คุณก็ยังเลือกไม่ได้เนาะสับสนลังเลพลังงานของชาวธาตุลมนะธาตุลมขึ้นมา2ใบเลยนะ หมายเลข3พลังงานหมายเลข3วันที่3เดือน3เดือนมีนาพลังงานของหมายเลข2วันที่2เดือน2เดือนกุมภาอาจจะเป็นหมายเลข32หรือ23ได้นะ พลังงานที่แบบตัดสินใจไม่ได้จ้าบางครั้งเขาก็เข้ามาง้อเราบางครั้งก็เข้ามาดีกับเรานะ เขาจะเอายังไงกันแน่กับเราเขาหรือเธอคนนั้นทำให้คุณเครียดคิดมากนะคะสลับพลังงานกันได้นะอาจจะเป็นตัวคุณที่ยังไม่ตัดสินใจตกลงปรงใจกับใครคนนั้นก็ได้นะเพราะว่าตัวคุณนะเจ็บช้ำมามากเกินพอแล้วนะก็เลยทำให้เขา กลับไป ตระหนักรู้นะคะไพ่ใบนี้ The Hangman นะกลับไปตระหนักรู้กลับไปเรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์นะ หมายเลข12นะคะ The Hangman นะหมายเลข12พลังงานของ <coughs> วันที่12เดือน12ได้นะหรือหมายเลข12ได้นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะจิบน้ำหน่อย พลังงานที่เขานะช่วงถ้าคุณนิ่งกันไปเงียบหายกันไปตัวเขาจะต้องกลับไป ตระหนักรู้นะพูดง่ายๆไปตระหนักรู้ได้เลยนะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ว่าเนี่ยคุณนะแสนดีขนาดนี้เป็น The Sun เป็นเหมือน พลังงานอบอุ่นหัวใจที่แบบว่า ในบางครั้งเขาก็เหมือนสับสนในตัวเองนะให้พลังงานเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยที่สับสนเกี่ยวกับความรักทิศทางความรักครั้งนี้ว่าเขาจะเอายังไงต่อดีเนาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะไพ่เน้นไปในเรื่องของคน รักกันเคยรักกันคนที่เคยมีประเด็นกันคนที่เคยสานสัมพันธ์กันแล้วนะแต่อยู่ในช่วงของการ ทำใจปรับพลังงานปรับเปลี่ยนตัวเองกลับไปคิดกลับไปตรึกตรองหาเหตุผลและช่วงนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะไพ่ The Hangman นะ มีความรู้สึกว่าคิดถึงคุณมากตัดคุณไม่ขาดเอาคุณออกจากหัวเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้เลย ก็เลยมีการหยุดพักความสัมพันธ์ไปชั่วระยะเวลาหนึ่งนะไพ่พลังงานของหมายเลข2ออกมาอีกแล้วค่ะ พลังงานชาวธาตุดิน หมายเลข2วันที่2เดือน2หรือเดือนกุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กำลังปรับ balance ในชีวิตของเขาอาจจะเป็นในเรื่องการเงิน การงานรวมทั้งความรัก ให้มันมี <coughs> ความสัมพันธ์ทิศทางไปในทิศทางเดียวกันเนาะ มันจะต้องบางคนนะเขาอาจจะปรับตัวไม่ได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของเขาหรือเรื่องความรักเขาก็จะต้องปรับเวลาหาเวลาอะไรที่มันมีความเหมาะสม ให้มันมีความแบบว่าเท่ากันเนาะในเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ จะต้องดูในหน้าที่การงานความมั่นคงในอาชีพของเขา ไหนจะต้องมาโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในจุดนี้นะตาลเห็นว่าเขากำลังปรับเปลี่ยนพลังงานเนาะ ปรับเปลี่ยน energy ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขานะคะ เพื่อให้เขาได้ไปคิดไปตรึกตรองไปปรับทัศนคติเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆในชีวิตของเขานะเหมือน แต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะตาลเห็นถึงชาวธาตุดินขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะธาตุดินธาตุไฟแต่เขาตัวเขาไม่ได้ย่อท้อเนาะมีพลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมาเยอะด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต้องมีการหยุดนิ่งเพื่อให้เขาได้กลับไปคิดนะคะ ไปทบทวนในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวของเขา หรือเทวดาประจำตัวของคุณก็ได้นะ <coughs> พยายามช่วยประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ให้มันมีทิศทางความรักที่มันมีการ ขยับเขยื้อนมีการแก้ไขปัญหาไปในทิศทางที่มันมีความลงตัว มีความ ดีมากขึ้นเนาะสถานการณ์ที่แย่มันก็จะดีมากขึ้นนะคะ Page of Wands ไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่เด็กนะคะ พลังงานของเด็กดื้อ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะดื้อดึงเหมือนกันนะ พลังงานคุณหรือเขาอาจจะมีความอายุน้อยกว่ากันนะ ได้นะ สลับพลังงานเอานะ ใครอายุน้อยกว่ากัน ก็เห็นถึงการที่เขาจะต้องไปเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ปรับเปลี่ยนพลังงานนะ ปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์เนาะให้กลายเป็นความรักที่มันมีอะไรน่าตื่นเต้นมี passion มากขึ้นเนาะเหมือนว่ากลับไปโฟกัสที่ตัวเอง ปรับเปลี่ยนพลังงานแล้วจะมาเปลี่ยนแปลงความรักให้มันมีทิศทางที่ เหมือนจะพร้อมเดินทางไปร่วมกันกับคุณนะไพ่ของความมุ่งมั่นตั้งใจนะใบสุดท้ายนะ Judgment ใต้สำรับนะคะ Judgment ใต้สำรับ ไม่ว่าใครทำอะไร ก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะไพ่ใบนี้นะ ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณโดนเอารัดเอาเปรียบทางด้านความรักความรู้สึก การเอาใจใส่รวมทั้งพลังงานด้วยนะสิ่งของ สิ่งของอะไรนะ การเงิน หรือว่าสิ่งอะไรที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปนะ สิ่งนั้นตอนนี้เหมือนเขาได้รับผลของการกระทำแล้วนะ ตัวเขาก็เหมือนว่าสำนึกแล้วนะ ผลของการกระทำมันจะเกิดขึ้นชัดเจนแน่นอนค่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้รับรู้นะ แต่ตัวเขาตาลรู้สึกว่าเขาได้รับผลของการกระทำแล้วนะ พลังงานของเขาอาจจะกลายเป็นสามดาบก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณคนเดียวนะ ที่เป็นสามดาบที่เจ็บปวดเศร้าเสียใจ แต่เป็นพลังงานของเขาด้วยนะ ที่ตอนเนี้ย ผิดหวัง เจ็บปวด ผิดหวังในตัวเองนะ ไม่ได้ผิดหวังที่ตัวคุณนะ แต่รู้สึกผิดหวังที่ตัวเองที่ทำอะไรลงไป เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เธอหรือเขาคนนั้นทำอะไรลงไปจ๊ะ ทำไมทิ้งคนดีๆ คนที่เป็นเดอะซัน คนที่เป็นความสดใส คนที่เป็นความสุขในชีวิตน่ะทำไมทำอะไรลงไปทำไมไม่คิดหน้าคิดหลัง เขาได้แบบกลับไปพิจารณาตัวเองเนาะ Judgment ใบนี้นะ ผลของการกระทำผลของการตัดสินใจ หรือสิ่งอะไรที่ถูกปกปิดไว้ก็จะได้เปิดเผยนะ มีไพ่ของการเปิดเผยและไพ่ของการสะสางขึ้นมา ต้นสำรับแล้วท้ายสำรับด้วยนะจ๊ะประเด็นเนาะ ปัญหาของการจริงๆ <laughs> คนมีคู่มีประเด็นกันจริงๆนะ <coughs> ถ้าในความรักความสัมพันธ์ที่ เขาอาจจะมีการมาพูดคุยปรึกษากับคุณใน ตอนหลังก็ได้นะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันโอเคไหมคุณโอเคไหมคุณเป็นยังไง มันจะมีการพูดคุยระหว่างคุณและเขานะคะหรือระหว่างคุณหรือเธอนะคะ ปัญหาประเด็นอะไรที่มันสะสมเนาะก็จะได้รับการเคลียร์เนาะความในใจมันก็จะได้รับการเปิดเผยเนาะ เพื่อให้คุณนะ มีทิศทางในการตัดสินใจในความรักนะ ว่าคุณนั้นนะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะ เพราะมันมีไพ่เนี่ยไพ่สามดาบไพ่สามดาบอันนี้ไม่ได้หมายว่าคุณจมปลักอยู่กับที่นะ แต่หมายถึงว่าคุณจะต้องตัดสินใจกับความรักครั้งนี้นะ ว่าคุณจะไปต่อ จะไปต่อ จะไปต่อกับเขาคนนี้ หรือว่าคุณเลือกที่จะเดินหันหลังออกมาเหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่ที่พลังงานของคุณนะคะ ว่าคุณจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ไหม คุณจะให้โอกาสคนคนนี้ไหมอยู่ที่พลังงานของคุณเลยนะ ขอดูไพ่ <coughs> นี่ไพ่ ถ้าพลิกใช่ไหม ถ้าตาลจะเปิดใบนี้ต่อนะ มันเป็นพลังงานของคนเก่าๆ Six of Cups นะคะ พลังงานของคนเก่าๆ นี่ตาลเปิด Judgment ละ ขอแค่นี้ละกัน ไม่เปิดเยอะ ว่าจะอัดคลิปสั้นๆ พูดยาวเหลือเกินเธอ <coughs> มันเป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนที่เคยผูกพันกันทางความรู้สึกนะ อาจจะเป็น คนที่คุณเคยคบนะคะ คนเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า สามีเก่า อะไรที่แบบคุณอาจจะมีบางช่วงที่คุณหยุดนิ่งเกินไปในความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่สามารถตัดกันขาดนะ เป็นเหมือนความสุข เป็นทั้งความสุขและความทุกข์ไปในพลังงานรวมๆกันด้วยนะมีทั้งความสุขและความทุกข์ เป็นพลังงานที่คุณ อยากจะดูแล take care ก็ได้นะตัวเขาเสมอนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดเนาะแต่คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาคนนี้ได้ปรับเปลี่ยนพลังงานปรับปรุงตัวเองนะ ถ้าเป็นพลังงานที่เขาปรับเปลี่ยนมาแล้วนะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่ใครคนนั้นหรือใครอะไรใครหรือเขาหรือเธอคนนั้น กลับมาแต่เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนไม่ได้ปรับปรุงตัวเอง นั่นไม่ใช่พลังงาน ไพ่ในวันนี้นะคะไม่ใช่พลังงานแต่ไพ่พลังงานวันนี้จะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนพลังงานเข้าหาคุณนะจากคนที่เคยทำไม่ดีทำผิดกับคุณนะคะ ไพ่พลังงานของหมายเลข 6 พลังงานชาวธาตุน้ำนะ Six of Cups คนเก่าๆ เพื่อนเก่าก็ได้นะ เพื่อนเก่าที่เคยแบบ คุยกันอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็น friend zone รุ่นพี่รุ่นน้องเธอ รุ่นพี่รุ่นน้องฉันอะไรอย่างนี้ได้นะ ได้หมดเลย Six of Cups พลังงานถ้าใครเชื่อในเรื่องของอดีตชาติ คนรักเก่าของคุณนั่นเอง ที่คุณไม่สามารถตัดเขาออกจากใจจากความรู้สึก ยังติดตราตรึงใจอยู่ในหัวในความรักความสัมพันธ์นะคะ ตาลขอดูพลังงาน วันลัคนาอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ เลข6ออกมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ คุณสลับออกมา six 6วัน6สัปดาห์ <coughs> หรือพลังงานของ วันที่ 6 เดือน 6 นะ พลังงานของหมายเลข 6 ก็คือพลังงานของคนเดิมๆ คนเก่าๆ เห็นไหม Six of Cups ก็ขึ้นมากับ 6 อีกแล้ว ช่วงเวลานี้ก็ enjoy your time ค่ะ ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขทำตัวเองให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลานะ เติมเต็ม energy พลังงานดีๆ ให้กับตัวคุณนะ อย่าไปเครียดคิดมากนะ พลังงานของหมายเลข 6 วันที่ 6 เดือน 6 หรือจะได้เคลียร์ประเด็นอีก 6 วันอีก 6 สัปดาห์นะจ๊ะ พลังงานของ ราศีธนู ลัคนาราศีธนูอาจจะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์ของคุณหรือเขานะจ๊ะ อีก 9 สัปดาห์หรือ อีก 9 เดือนหรือเดือน 9 ก็ได้นะคะ เดือน 9 9 กันยาเนาะ 9 กันยาอ่ะ พลังงานของหมายเลข 9 นะคะ หรือว่าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ที่ธนูนะคะAquarius นะคะ Aquarius กุมภ์นะคะ กุมภ์ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กุมภ์นะคะ พลังงานของหมายเลข 11 อีก 11 สัปดาห์ อีก 11 เดือนหรือเดือนที่ 11 ได้นะจ๊ะ เดือนพฤศจิกา ที่อาจจะห่างหายกันไป หรือว่าจะมีการติดต่อเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหากันนะจ๊ะ ขอเปิดสัก6ใบนะ พลังงานหมายเลข6มันติดอยู่ในหัวตาล <coughs> พลังงานของหมายเลข5วันอีก5วันหรืออีก5สัปดาห์นะจ๊ะ อีก5วันหรือ5สัปดาห์หรือพลังงานของหมายเลข5วันที่5เดือน5ได้นะ ที่มีการเงียบหายกันไป อาจจะต้องได้เคลียร์กันอะไรประมาณนี้นะ หรือพลังงานตัวเลขที่เกี่ยวระหว่างกับคุณหรือเขาหรือเธอคนนั้นนะจ๊ะ อีก2ใบจ้า Tuesday วันอังคารนะคะ วันอังคารพลังงานของผู้หญิงผู้ชายวันอังคารนะจ๊ะพลังงานของหมายเลข3ขึ้นมานะ อาจจะเป็นวันที่3เดือน3หรือมีตัวเลข3อะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ Start being creative push down maker นะ เนี่ยเขาจะต้องไปเริ่มต้น มีความคิดใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเนาะ put down marker แล้วก็เป้าหมายนะคะ เป้าหมายอะไรที่เขาจะต้องวางลงที่เขาจะต้องทำอะไรต่อไปเนาะ ในความรักความสัมพันธ์ที่มันจะต้องมีทิศทางอะไรที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ พลังงานของหมายเลข7นะคะ บางคนก็ไวหน่อยนะ อีก7วัน อีก7สัปดาห์นะคะ พลังงานของหมายเลข7วันที่7เดือน7เดือนกรกฎาคมพลังงานที่มีอะไรเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขาหรือเธอคนนั้นนะจ๊ะพลังงานความรักก็จะประมาณนี้นะ วันนี้นะ ขอให้คุณนะรับแต่ energy ที่ดีนะ ไม่เครียดไม่อินไม่นอยนะ ตาลเอาทิศทางความรักมาฝากคุณนะจ๊ะ เพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางนะจ๊ะ ในความรักความสัมพันธ์เนาะกำหนดการสถานการณ์เนี่ยไพ่ใบสุดท้ายมันคือกำหนดสถานการณ์ความรักของคุณนะ ที่เรื่องราวความรักของคุณในวันนี้แหละ ที่ตาลเอามานำเสนอกับคุณนะคะ ขอให้ทุกคนนะ สุขสมหวังนะคะ กับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความมั่นคงในอาชีพของคุณ รวมทั้งความรักดีๆ คนดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องตาลลิตเติ้ลไว้นะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องตาล ตาลก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ Super Thanks ที่ส่งกำลังใจเข้ามาหาตาล ทุกครั้งทุกวันทุกเวลานะ แล้วก็รักกันไปนานๆอย่างนี้ อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ